สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงในส่วนของคลิป ความรัก วันที่ 20 จนถึง 31 มีนาคมนี้นะคะ ดูที่ชาวกุมภ์ก่อนนะคะธาตุลม มาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Tower นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะคะ อย่างกระทันหันฉับพลันหรือเปล่านะคะ เหมือนสิ่งไหนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่สบายใจเสียใจเนี่ยมันมีโอกาสที่จะจบลงได้ ระวังนะคะ บางคนเนี่ยเหมือนกับมันมีภาวะทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ของคุณเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าอย่าได้เสียใจไป เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น สิ่งที่มันจบลงเนี่ยแสดงว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราขนาดนั้นหรือเปล่านะคะ ตรงนี้เป็นจังหวะที่ต้องใช้ความคิดทบทวนนะคะ อยู่กับตัวเองค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็แจงมองว่า ถ้าทำได้หยุดรอก็ดีนะคะ บางทีช่วงที่ดาวพุธเดินถอยหลังเนี่ยแจงจะมองว่าหลายๆเรื่องอ่ะมันเป็นลักษณะที่ต้องคิดช้าๆ พูดช้าๆนะคะ เพราะไม่งั้นจะมีเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะใครแล้วแต่นะ พี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาติ คนที่ทำงานหรือว่าแม้แต่คนรักของเราก็เหมือนกัน ไพ่ตรงนี้5ไม้เท้าเกิดขึ้น The Tower เกิดขึ้น 10 ดาบเกิดขึ้น คือแจงมองว่า มันเหมือนเป็นการทะเลาะกันนะคะ ด้วยเรื่องบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยต่างคนต่างมีความเห็นของตัวเองอะทำให้มันต้องแบบเมินหน้าหนีกันได้ในช่วงเวลานี้ ถ้าทำได้ ในช่วง10 วันต่อจากนี้นะ อยากให้แบบใจเย็นๆนะคะ อยู่เฉยๆ นิ่งๆ ไปก่อนจะดีที่สุดนะคะ ไม่พูดก็ได้นะ ไม่ต้องพูดเยอะก็ได้นะ หรือว่าบางที ต้องแล้วแต่สไตล์ของคู่อะค่ะ ก็ต้องแบบปรับความเข้าใจจูนกันให้ได้มากที่สุดนะคะ ตรงนี้แล้วก็ คือจะบอกว่าบางทีเนี่ยถ้าคุณเฉยๆรอๆนิ่งๆไปได้เนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเป็นคนโสดๆเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยแจ้งว่ายังสับสนจะเอาไม่เอาจะเปิดใจดีไหมชาวกุมนะ ต่างชาติต่างภาษาคนในเครื่องแบบทหารตำรวจหรือว่าพวก วิศวกรแบบนี้ก็ได้นะคะ The Magician ก็เป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะคะ มีความรู้ความสามารถมากนะคะ ทำอะไรได้หมดทุกอย่างนะคะ ตรงนี้เท่าที่เห็นเป็นการรอคอยอยู่นะคะ เข้าใจว่าคนโสดมีโอกาสได้เจอคนเข้ามา แต่ว่าตัวคุณเองนี่แหละที่จะค่อนข้างสับสนวุ่นวายใจ ฉันจะเริ่มความสัมพันธ์ดีไหม หรือว่าฉันควรจะต้อง หยุดก่อนชะลอตัวก่อนนะคะแจ้งว่าคุณเฉยๆนิ่งๆไปเพราะมีโอกาสได้เจอคนที่เข้ามานะถ้าคนที่มีคู่นะคะตรงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แบบอยู่ไกลๆกันห่างกันจากการทำงานก็ได้นะคะช่วงเวลานี้นะถ้าจะต้องห่างกันจากที่ทำงานเนี่ยแจงก็มองว่าก็ปล่อยไปก็ปล่อยห่างไปไม่ต้องปรับไปซีเรียสไปถามไปตามว่าเอ้ยทำอะไรอะไรยังไงนะคะตรงนี้นะ หรือบางคนนะอาจจะเป็นจังหวะได้เดินทางไกลด้วยกันก็ได้นะคะตรงนี้แล้วก็ถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วนะคะตรงนี้ภาวะเหมือนกับ ไปไปมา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 หายหายเกิดขึ้นนะคะ The Tower มันเป็นการจบของอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าเป็นอุปสรรคปัญหาหรือว่าความไม่เข้าใจก็ได้แจงมองว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นจังหวะเคลียร์ความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่โอเคต่อความรู้สึกของคุณถ้าเป็นชายรักชายนะคะสองถ้วยเกิดขึ้นดีใจด้วยนะคะมีโอกาสได้พบรักที่รู้สึกว่าเอ้ยคนนี้หวานสวีทแบบผูกพันตามกันมาแบบนี้ได้นะคะแล้วถ้าเป็นหญิงรักหญิงนะคะตรงนี้ก็มีโอกาสได้เจอความรักจากการทำงานนะคะพัฒนาพูดคุยนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าสานสัมพันธ์กันไปต่อจากนี้ได้เหมือนกันนะคะถ้าเป็น Oracle บอกคุณว่าตรงนี้ calling in your soulmate นะคะก็อธิษฐานจิตหรือว่าแบบขอจาก เขาเรียกว่าอะไรล่ะ angel ก็ขอจากพระเจ้าขอแบบคือถ้ายิ่งคุณอธิษฐานชัดมากเท่าไหร่นะคะสวดมนต์ชัดเท่าไหร่นะคะหรือว่า visualization ก็คือเป็นการที่แบบเห็นแบบนั้นอะนะคะมันจะทำให้คนประมาณเนี้ยเข้ามาหาคุณได้แต่ไม่ได้เป็นการที่ว่าระบุตัวบุคคลไปเลยนะ visualization น่ะเหมือนกับคุณกำหนดนาย A ขึ้นมา แล้วก็นึกว่าเขาน่าจะต้องเป็นแบบนี้นะคะคุณก็จะมีโอกาสได้เจอคนประมาณนี้แต่ไม่ใช่คุณรู้จัก คนที่ชื่อ A เนี่ยแล้วคุณอยากให้เขาอะ ดึงดูดคนนี้เข้ามาเนี่ยบางทีแบบนี้มันจะยากหน่อยนะคะมันไม่ค่อย work อะนอกจากคนที่คุณรู้สึกว่าอยู่ๆก็แบบนึกขึ้นมาว่าเขาน่าจะเป็นในทิศทางนี้นะคะ ทีนี้มาต่อกันในส่วนของชาวตุลนะคะ วันที่ เท่าไหร่ วันที่ 20 ถึง 31 มีนาคม มาดูกันชาวตุลนะคะ แฮงแมนนะคะ เป็นภาวะที่ต้องใช้ความคิดเยอะเป็นพิเศษต่อจากนี้นะคะว่าจะเอายังไงดีนะคะ จะไปก็ ยังติดค้างอยู่ในใจ จะอยู่ก็ยังรู้สึกว่า เหนื่อยเหลือเกินในความสัมพันธ์ 6 เหรียญเกิดขึ้นเนี่ย บางทีบางคนรู้สึกว่าที่ผ่านมาเหมือนไปขอความรักเขานะ หรือว่าเราให้ความรักเขาไปเนี่ยได้ไม่กลับ ได้ไม่เท่ากับที่เขากลับมาให้เรานะคะ บางทีก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าเราควรจะต้องเริ่มใหม่ในความสัมพันธ์ดีนะคะ ต่อจากนี้นะแล้วก็บางคนเนี่ยถ้าจะเจอนะแจ้งว่าโอกาสได้เจอจากเพื่อนของเพื่อนหรือว่าจากการทำงานเนี่ยเข้ามารุ่นน้องแบบเนี้ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ ถ้าคุณจะประคองความรักต่อไปนะแจงมองว่านิ่งไปจะดีที่สุด แต่เข้าใจว่าณเวลานี้ชาวตุลก็อาจจะเป็นจังหวะที่นิ่งยากเหมือนกันนะคะ ตรงนี้มีคนเข้ามาให้เลือกเพิ่มเติมนะ ถ้า ดิน ไฟเมษสิงห์ธนูกันพฤษภมังกรเด็กกว่าก็ได้ มาจากการเขาเรียกว่าเพื่อนของเพื่อนแนะนำให้รู้จักหรือว่าเนี่ย connection เพื่อนฝูงอะหรือว่าการทำบุญทำทานตรงเนี้ยก็ได้ออนไลน์ก็ได้ แต่ว่าเข้ามาแล้วจังเข้าใจว่าตัวคุณก็ยังแบบ ไม่ 100% ในการที่จะเปิดใจให้เขาเข้ามานะคะ เหมือนกับออกแนวว่ายังกันกันเอาไว้ทำนองนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าบางทีความสัมพันธ์คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเรามีคู่แข่งในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ ทีนี้แจงมองว่าถ้าเป็นคนโสดเลยเนี่ย คุณเหมือนคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่ ไพ่ใบนี้ถ้าคุณไม่ได้กันไม่ให้คนเข้ามานะ จะพูดว่าบางทีอะความสัมพันธ์เนี่ย เหมือนกับ อาจจะมีคู่แข่งก็ได้ ลองดูเปิดใจมีโอกาสมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายแหละที่บอกไป แต่ว่า คุณยังไม่ตัดสินใจว่าคุณจะรับรักหรือไม่รับรักดีทำนองนี้นะคะ ไพ่ The Moon นะคะ จะพูดว่าเนปจูน The Moon เป็นลักษณะของความรู้สึกแบบโรแมนติกอ่อนหวานอ่อนโยนนะคะ แต่ว่าบางทีในความโรแมนติกของมันเนี่ย บางทีอาจจะเห็นอะไรที่ไม่ค่อยชัดก็ได้นะคะ รู้สึกว่าเราเห็นอะไรมันไม่ได้ไปทางที่มันจะเป็นแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ดูไปยาวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนมีคู่นะคะ ตรงนี้ หยุดดูอยู่ หยุดคิดอยู่ เอายังไงเราจะจบหรือว่าเราจะไปต่อ เราเดินหน้าเราถอยหลังแบบนี้เหมือนกับ ช่วง 10 วันนี้แจ้งว่าน่าจะเป็นจังหวะคิดอะเอายังไงดีอะ หยุดนิ่งหยุดคิดมากกว่า แล้วก็ถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยระวังเรื่องการใช้คำพูดเยอะเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ทะเลาะกัน จากที่แบบไม่ยอมกันพูดตรงเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นชายรักชายเนี่ย เหมือนกับตอนนี้คุณจะรู้สึกเหนื่อยหน่อยนะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมถึง เป็นแบบนี้ ทำไมเขาถึงทำกับคุณแบบนี้ หรือไม่ทำไมคุณถึงต้องแบบทุ่มเทในเรื่องความรักขนาดนี้นะคะ เพื่อให้ได้มานะ แล้วก็ถ้าเป็นหญิงรักหญิงนะคะ มีโอกาสได้เจอคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็เจอแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชอบด้วยนะคะ มีความรู้สึกชอบหรือว่ามันจะมีความโรแมนติกเพิ่มมากขึ้นในความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ ตรงนี้แล้วก็เขาบอกว่า มันปลอดภัยนะสำหรับคุณที่จะรักหรือว่าเริ่มรักกับใครทำนองนี้นะคะ แต่แจ้งว่าตัวคุณคิดเยอะนะคะ ในช่วงเวลานี้ค่อนข้างจะเป็นจังหวะคิดมาก หยุดนิ่งอยู่แล้วก็ ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังอะออกแนว ไปต่อก็ไม่รู้จะไปยังไง จะหยุดก็ไม่รู้จะหยุดยังไง มันเหมือนกับใช้ความเงียบบอกทุกอย่างอะไรทำนองนี้นะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน มาต่อกันในส่วนของชาวเมถุนนะคะ ตรงนี้ ชาวเมถุนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ วันที่ 20 ถึง 31 มีนาคม จิบน้ำนิดนึงค่ะ อ่ะ มาดูกันชาวเมถุน หรือมิถุน ห้าไม้เท้านะคะ มันมืดๆเนาะแจงเปิดไฟตรงนี้ ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้ได้มากที่สุด ใครที่อยากตั้งครรภ์มีบุตรมีโอกาสตั้งครรภ์มีบุตรสูงมากๆเลยนะคะ เดวิลเกิดขึ้นบางคนความสัมพันธ์เนี่ย มันจะเป็นลักษณะของ 2-3 คนในความสัมพันธ์ได้นะคะ อันนี้คู่กรรมต่างๆตามมาระวังนิดนึง ไม่ได้ส่งเสริมนะคะ แต่ว่าหยิบไพ่มาก็อ่านให้ฟัง 4ไม้เท้าเนี่ยก็เป็นลักษณะของการที่ บางคนน่ะถ้าอยากแต่งงานน่ะมีโอกาสได้แต่งงานสูงนะคะ Wheel of Fortune เกิดขึ้นกงล้อโชคชะตาเกิดขึ้นมันเป็นการเปลี่ยนหมุนเวียนละในส่วนของอะไรความสัมพันธ์ที่ว่าไม่ดีหรือว่าทะเลาะกันเนี่ยแจ้งว่ามันน่าจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น เอาล่ะถ้าเริ่มต้นสัปดาห์นะคะ เริ่มต้น 10 วันเนี่ยถ้าคุณจะทะเลาะกันเนี่ยแจงก็ว่าใจเย็นๆนะคะ หรือเป็นบางทีเป็นภาวะสับสนเอายังไงดีนะคะ ใครอยากตั้งครรภ์มีบุตรนะคะ สับสน คือเหมือนกับเฮ้ยบางทีเนี่ย ทะเลาะกันเรื่องตั้งครรภ์อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะหรือว่าไม่ก็จะเป็นลักษณะของอยากจะมีลูกไหมอะไรเงี้ยนะคะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันที่อาจจะมีอิทธิพลกับตัวคุณ Devil ก็อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับบุคคลที่3นะคะคู่กรรมแบบเนี้ยเข้ามาในความสัมพันธ์คุณได้นะคะที่ผ่านมาตรงนี้มี2คนที่แบบหันหน้ามาหาเนาะ King of Pentacles Queen of Cups นะคะ กันย์พฤษภมังกรกรกฎมีนพิจิกนะคะเข้ามาในความสัมพันธ์ The Tower ก็มันเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างฉับพลันกระทันหันนะคะทำให้เหมือนกับปัญหามันมีโอกาสที่จะคลี่คลายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะตรงนี้อย่างไรก็แล้วแต่ไพ่ Major Arcana Wheel of Fortune เกิดขึ้นก็กงล้อโชคชะตาเนาะมันจะเปลี่ยนละถ้าที่ผ่านมาคุณรู้สึกแบบนี้หรือว่ารู้สึกว่าเป็นมือที่3หรือรู้สึกว่าเฮ้ยปัญหาอุปสรรคความรักมันเป็นแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยที่ทำให้เราทะเลาะกันเนี่ยนะคะ แจงจะมองว่าเป็นการเปลี่ยนอะทั้ง Tower ทั้ง Wheel of Fortune อะมันเป็นการจบการเปลี่ยนแบบเนี้ยได้ไพ่จบดีมากได้ไพ่ The Magician นะคะคือถ้าจะเห็นตามต้นไม้ มันมีลิลลี่มันมีอะไรอะดอกนี้ดอกกุหลาบเนาะเหมือนกับเขาบอกว่าเป็นการปลูกต้นรักแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆมี passion ที่ดีต่อกันแบบนี้ก็ได้คนโสดๆเลยนะคะตรงนี้ลองดูมีคนธาตุน้ำธาตุดินนะคะเข้ามามีอิทธิพลกับตัวคุณนะคะกรกฎมีนพิจิกกันพฤษภมังกรนะคะอาจจะมาจากการเดินทางก็ได้นะคะ Devil ถ้าแปลเป็นตัวบุคคลถ้าเป็นสายอาชีพอะเป็นพวกคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับกิเลสของคนก็ได้ของเทาๆก็ได้นะคะพวก เหล้าบุหรี่เขาอาจจะขายเหล้าเขาอาจจะขายบุหรี่แบบนี้ก็ได้หรือว่า Magician ก็เป็นพวกนักบินนักวิทยาศาสตร์นักธุรกิจคนที่เก่งมากๆหมอก็ได้นะคะตรงนี้หรือใครล่ะให้คุณลองคิดดูว่าคนที่คุณเจอแล้วเขาเก่งมากทำนองนี้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของคนที่มีคู่นะคะบางทีเหมือนกับไพ่ใบนี้ The Fool ถ้าไม่ได้ไปแปลว่าเป็นการเดินทางไปต่างประเทศด้วยกันเนี่ยจะพูดว่ามันอาจจะเป็นการที่ได้เริ่มเหมือนกับเป็นการ set zero นะคะเพื่อที่จะ ปรับจูนกันให้เข้าใจกันเพิ่มมากขึ้นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วนะคะ Wheel of Fortune เกิดขึ้น ไพ่ซ้ำขึ้นมันเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะแจงเข้าใจว่าถ้าที่ผ่านมาเหมือนกับไม่ค่อยเข้าใจนะคะตรงนี้น่าจะเป็นจังหวะที่ปรับจูนกันให้คุณเข้าใจได้เพิ่มมากขึ้นนะคะถ้าเป็นในส่วนของชายรักชายนะคะตรงนี้คนราศีเมษต่างชาติต่างภาษา คนที่สูงวัยกว่านะคะหรือว่าหัวหน้านะคะตำแหน่งประมาณนี้นะคะเข้ามามีอิทธิพลกับตัวคุณนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณก็ได้ที่อาจจะมี เขาเรียกว่าอิทธิพลกับตัวคุณหรือว่าความรักของคุณที่เหมือนกับต้องแอบแอบซ่อนๆแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นหญิงรักหญิงนะคะตรงนี้กำลังคิดอยู่ใช้ความคิดว่าเอายังไงดีนะคะมันเหมือนกับ เขาเรียกว่าจะเลือกไปทิศทางไหนดีในความสัมพันธ์ขออยู่กับตัวเองก่อนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นในส่วนของ Oracle บอกว่า getting to know each other นะคะเหมือนกับเป็นจังหวะที่ต่างคนต่างจะต้องแบบศึกษาดูใจคุยกันเพิ่มมากขึ้นนะคะ เหมือนกับจะต้องปลอกเปลือกเอาสิ่งที่แบบเฮ้ยอยู่ข้างในออกมาเหมือนกับต้องทำความรู้จักกันเพิ่มมากขึ้นกับคนรักของคุณแบบเนี้ยก็ได้นะคะ โอเคยังไงขอบพระคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าใครว่าเอ้ยคลิปแจงดีมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ